สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะครับประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2568 นะครับนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะชาวราศีกรกฎนะฮะมีดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์แน่นอนครับดาวพระจันทร์เนี่ยท่าน โคจรนะครับทุก2วันครึ่งเพราะท่านเป็นบริวารของโลกนะครับนะ2วันครึ่ง2วันครึ่งเนี่ยครบทุกราศีเลยก็เลยส่งผลให้ชาวราศีกรกฎเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากนะครับนะสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บสถิติวิชาโหรท่านก็ลองดูว่า ช่วงที่ดาวจันทร์อยู่ในภพไหนเรือนไหนของดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ยช่วงไหนให้คุณช่วงไหนให้โทษท่านก็เอาปากกาจดไว้มันจะเกิดทุก2วันครึ่งอ่ะถ้าวันนี้รู้สึกหงุดหงิดโอ้หงุดหงิดเหลือเกินนะก็ขอให้รู้ว่าเวลาดาวอยู่ในเรือนนี้คุณมักจะหงุดหงิดนะและช่วงไหนรู้สึกเฮ้ยเฮงรู้สึกแบบโอ้ยมีคนซื้อชากาแฟมาเลี้ยง หรือชวนไปทำนู่นทำนี่ที่มัน happy อ๋อก็แสดงว่าอาจจะเจอดาวดีหรือมาจากภพดีในพื้นดวงของแต่ละคนนะก็ให้ชาวราศีกรกฎเก็บสถิติของตัวเองนั่นเองนะครับนะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะชาวราศีกรกฎนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง นะฮะดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับในพื้นดวงเนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยไปสถิตอยู่ในเรือนของราศีกุมในราศีกุมเราจะเรียกภพมรณะที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลงโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพความกังวลความทุกข์นะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของโทษทุกข์นะครับเมื่อดาว นะครับ พระเสาร์ไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเดิมของเรามีดาวอะไรตั้งรับก็จะเป็นการขยายอีกทีหนึ่งนะว่าเราทุกข์เรื่องอะไร มันก็จะเป็นการขยายแล้วถ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้มันทุกข์ถ้าเราเอาตัว รอดมาจากความทุกข์นั้นได้นะครับกรรมมันก็จะเบาบางลงนั่นเองนะครับนะแต่ที่แน่ๆนะครับเวลาปัตตนิมรณะเนี่ยบางคนก็อยู่ห่างไกลกับคู่นะอย่างบางคนเนี่ยเกิดมาดาวอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะเท่าที่ผมเคยเจอบางคนก็มีคู่เป็นชาวต่างชาติหรือมีคน มีคู่ที่ทำงานแล้วแบบว่า เดือนนึงนะฮะอาจจะเป็นเซลล์ขายของอยู่ต่างจังหวัดเดือนนึงอาจจะเจอ2ครั้งนะหรือแบบอาจจะเป็นแบบทหารเรือโอ้โหออกเรือไปลาดตระเวนนะฮะกี่เดือนกลับทีหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันหลายอย่างคือมันมีเหตุให้ต้องอยู่ห่างกันนะครับก็จะทำให้อยู่กันได้แต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมของเราเนี่ย มีเหตุให้เจอกันทุกวันเนี่ยแนะนำว่าให้อยู่คนละห้องหรือไม่ก็ นอนคนละเตียงอย่างเงี้ยจะเป็นการแก้เคล็ดอยู่กันจนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปได้แต่ถ้าเกิดว่า อยู่กันแล้วไม่มีการแก้เคล็ดอะไรเลยบางครั้งมันก็อาจจะเรื่องของสุขภาพมั่งอาจจะมีเรื่องกังวลมั่งอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตนะครับแต่เป็นประมาณนี้นะครับนะอ่ะปัตตนิมรณะก็เรื่องคู่ครองพิจารณาให้ดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะไม่ได้ดังหวังหรือไม่ได้ดังใจคนเป็นโสดก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรักไม่ชอบคนชอบไม่รักมันจะประมาณนี้ผิดฝาผิดตัวอะไรประมาณนี้นะครับนะอ่ะ โอเค ดาวพระเสาร์นะฮะที่อยู่ในภพมรณะ นะครับก็เสวยเพชฌฆาตเลิกตัดสินใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนซีที่เพื่อนซีเป็นยังไงบ้าง เพื่อนซีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะทำให้เราเองเนี่ยคำว่ามรณะแปลว่า ความพลัดพรากความผิดหวังความเศร้าโศกเสียใจแต่พอนะครับดาวมรณะเป็นเกษตรกลับกลายเป็นดีนะฮะทำให้บางคนเนี่ยคิดได้ปลงได้ปลงตกตัดได้วางได้นะครับทำให้เราเนี่ยมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสิ่งนี้เกิด นะครับสิ่งนี้ดับเนี่ยมันก็คือเขาเรียกมองสัจธรรมชีวิตออกนะถ้าเรามองออกเราก็จะปลดเปลื้องนะครับพันธนาการที่อยู่ในใจเราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะในมุมดีก็จะส่งเสริมทำให้เราเนี่ยตัดเรื่องที่มันทำร้ายจิตใจแก่ เราได้ปล่อยวางอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่ชอบปฏิบัติฝึกจิตฝึกอะไรอย่างนี้ช่วงนี้ก็จะปฏิบัติได้ดีเพราะว่าเวลาดาวมรณะเป็นเกษตรเนี่ยมันจะเหมือน เราจะเปิดเกี่ยวเรื่องของวิญญาณ ของเก่าบุญเก่ากรรมเก่าอะไรเข้ามานะครับถ้าปฏิบัติได้ถูกต้องก็จะเจริญก้าวหน้าแต่ถ้าเกิดบางคนปฏิบัติผิด ก็ต้องหาครูบาอาจารย์หน่อยเพราะบางทีมันอาจจะเพ้อได้หลงได้บางทีเห็นแสงวูบวาบวูบวาบแล้วก็ตกใจ อะไรประมาณนี้นะฮะก็แนะนำมีครูบาอาจารย์ดีกว่านะครับท่านจะได้คอยช่วยเหลือนะครับนะอ่ะนะครับก็ในมุมดีก็คือจะแคล้วคลาดนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตรแคล้วคลาดหรือบางคนมีโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่ได้หนักหนาสาหัสนะก็มีหมอดีนะสามารถหายจากโรคที่ เจ็บได้อะไรได้อะไรประมาณนี้นะครับนะอ่ะนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะดาวพระราหูนะฮะก็ถือว่าตอนนี้เข้าฤกษ์ดีเข้าเทวีฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์นางพญาเป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่ นะครับแล้วก็ตอนนี้เข้านวางปูเอกด้วยนะครับก็ให้คุณนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ที่โรคภัยไข้เจ็บนะครับสุขภาพต่างๆจะหายในช่วงนี้นะ ถ้าไม่ได้เป็นโรคที่มัน รักษาไม่หายนะครับอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภเขาเรียกเป็นภพเรือนที่ดีเราจะเรียกว่าภพแห่งความโชคดี นะครับเราจะเรียกว่าภพลาภะที่แปลว่า โชคลาภลาภผลผลประโยชน์โอกาสอะไรประมาณนี้รายได้2รายได้3อะไรก็ว่ากันไปนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าครอบครัวนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่1ถึงวันที่21ดี นะครับนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนพันธุนะฮะไปอยู่ในเรือนของปุตตะพันธุก็แปลว่า บรรยากาศในบ้านบรรยากาศในครอบครัวหรือที่ทำงานก็ได้ปุตตะก็แปลว่าลูกหลานบุตรหลานนะครับบางคนตั้งครรภ์บางคนมีบุตรนะครับบางคนอยากมีบุตรแต่ก็ต้องอยู่ช่วงวัยอายุด้วยนะก็คือถ้ายังอยู่ในหลัก2นี่ก็ยังมีง่ายอยู่ถ้าหลัก3ยังพอได้แต่ถ้าเกิดขึ้นหลัก40แล้วก็อันนี้ต้องปรึกษาแพทย์ละนะครับ นะครับเวลาพันธุไปอยู่ในเรือนปุตตะก็จะรับสมาชิกใหม่ลูกน้องใหม่นะครับหรือมีความสนิทสนมกับลูกน้องลูกหลานบุตรหลานผู้ใต้บังคับบัญชานะครับหรือบางคนเนี่ยสะสมหลักทรัพย์ซื้อบ้านซื้อรถเก็งกำไรนะครับเพราะปุตตะยังหมายถึงดอกผลดอกเบี้ยผลประโยชน์นะครับบางคนก็ซื้อมาขายไปเก็งกำไรจากกรมบังคับคดีหรืออะไรยังไงก็ได้หรือเราเห็นว่าซื้อถูกเอามาขายแพงอย่างนี้อันนี้ไม่มีปัญหาได้เพราะสำหรับชาวราศีกรกฎทำพวกนี้ค่อนข้างจะดีเพราะว่าดาวศุกร์ อีกภพเรือนมาจากลาภะเลยส่งผลให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยซื้อมาขายไปหลักทรัพย์ขายคอนโดขายบ้านขายอะไรประมาณนี้เขาจะเก่งนะครับนะเนี่ยเพราะราภะไปอยู่ในเรือนของปุตตะด้วยนะครับช่วงนี้นะก็สามารถเก็งกำไรได้นะครับบางคนมี skill เกี่ยวเรื่องของหุ้น หรือเกี่ยวเรื่องของหุ้นไทยหุ้นนอกหุ้นอเมริกาหุ้นเวียดนามหรือหุ้นจีนหรือหุ้นอะไรก็แล้วแต่เอาว่าถ้าเกิดคุณถนัดเนี่ยช่วงนี้จะโอเคเลยนะช่วงวันที่1ถึง21เท่านั้นนะ ที่ยังโอเคอยู่นะครับเพราะดวงดาวยังให้คุณเนี่ยเวลาดาวเจ้าเรือนลาภะไปปุตตะเนี่ยมันจะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องทำยังไงก็ได้ให้ลาภผลประโยชน์เงินเพิ่มเงินงอกเงยอ่ะแล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคนนะครับนะมันจะทำให้เราแบบบางคนค้าขายเงี้ยก็ขายของดีอะไรประมาณนี้บางคน มีของจุกจิกเล็กๆน้อยๆของเป็นพวก gift shop หรือของอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็จะขายดีขายอาหารขายเป็นอย่างบางคนขายปอเปี๊ยะอย่างเงี้ยโอ้โหถล่มทลายเลยในแบบในบ้านตอเนี่ยโอ้โหขายกันทีเป็นหมื่นๆแสนๆชิ้นไม่รู้ขายกันได้ยังไงเก่งมากๆการตลาดดีมากๆเลยผมเคยเห็นอยู่ในตอเนี่ยนะเคยเห็นอยู่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนะอ่ะ โอเคนะครับเวลาลาภะไปอยู่ในเรื่องของปุตตะก็จะส่งผลให้เรามีความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวเรื่องของการหาดอกผลดอกเบี้ยผลประโยชน์หรือกำไรนั่นเองครับผมอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึงนะ ดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ในราศีธนูเนี่ยเขาเรียกว่าภพอริที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับศัตรูนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนี้เป็นภพเรือนที่ดีเราจะเรียกว่าภพสุภะ ที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจูนนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีแล้วนะเวลาดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับไปอยู่ในเรือนของนะครับในราศีเมถุนเนี่ยเขาเรียกว่าเรือนวินาศนะเขาเรียกสุภะวินาศแปลว่าทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่ถูกคนเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบนะแล้วก็มักที่จะถูกหลอกใช้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้ว่าดวงดาวเป็นลักษณะประมาณนี้เวลาเราจะช่วยเหลือใครหรืออะไรยังไงเราก็พยายาม หมายถึงว่าจดไว้นะครับเผื่อจะ มาตอบแทนบุญคุณกันภายหลังเพราะยังไงเขาไหว้วานให้เราทำอะไรยังไงช่วงนี้เราอาจจะต้องทำนิดนึงบางครั้งมันอาจจะขัดต่อจิตใต้สำนึกหรือขัดต่ออะไรบางสิ่งบางอย่าง นะครับเราก็อาจจะต้องทำเป็นเหมือนแบบทำไปก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา ว่ากันทีหลังนะครับแต่ว่าเวลาสุภวินาศเนี่ยคุณต้องรู้เท่าทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นบางทีโดนหลอกใช้หรืออะไรประมาณนี้นะแล้วก็เราอาจจะมีความรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยชอบนะฮะนะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยชอบผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรประมาณนี้หรือคนเอารัดเอาเปรียบเราอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ค่อยชอบช่วงนี้นะครับนะอ่ะนะครับต่อไปครับผม นะฮะอีกภพเรือนหนึ่งอลินะฮะที่แปลว่าอุปสรรคนะครับอลิไปไหนอลิไปวินาศถ้ามุมดีก็คือศัตรูหมดไปศัตรูสิ้นไปหรือรู้วิธีการทำให้ไม่มีศัตรูนะครับแต่ในกรณีที่มันร้ายแรงนะฮะบังเอิญเรามีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวเรื่องของข้อพิพาทกฎหมายนะความเข้าใจผิดการถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือเราเสียหายเพราะศัตรูนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเวลาจะทำอะไรยังไงต้องมีความรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาแล้วอย่าทำอะไรด้วยความหุนหันพลันแล่นพยายามคิดรอบด้านถ้าเราไม่รู้ก็ปรึกษาผู้รู้ซะก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะดาวพฤหัสบดีช่วงนี้เป็นฤกษ์ตัดสินใจเราเรียกว่าเพชฌฆาตฤกษ์เพราะฉะนั้นแล้วเวลาตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจให้ดีนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเอาละต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดู ดาวพระพุธกันนิดนึงนะฮะดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่ารับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรือสิ่งที่เกิดเข้ามาโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือภัยพิบัติหมู่หรืออะไรประมาณเนี้ยนะฮะหรือความไม่ดีต่างๆอะไรประมาณนี้นะ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับเป็นเรือนที่ดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยในราศีกัน นะครับในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับนะอ่ะเมื่อกี้ดาวพระศุกร์นะฮะลืมไปว่าตอนที่อยู่ในราศีพิจิกเนี่ยนะครับก็เลิกอย่างนี้นะเลิกก็คือในช่วงของ1ถึง21เนี่ย1ถึง11เสวยราชาฤกษ์นะครับ12ถึง21เสวยสมโนนะครับจุดให้คุณก็9ถึง11เข้านวังปุเอกนะจุดให้โทษก็เข้านวังพิษนะครับในวันที่17ถึงวันที่19นั่นเองนะครับนะหลังจากนั้นก็นะฮะไม่ค่อยดีแล้วพันธุอริระวังมีปัญหากับ ที่ทำงานหรือที่บ้านนะครับหรือสิ่งแวดล้อมหรือของเสียของซ่อมนะอีกภพเรือนหนึ่งลาภะตกอริก็อย่าให้ใครยืมเงินนะครับหรือจะลงทุนหรือจะทำอะไรยังไงต้องคิดให้รอบคอบถ้าเป็นลักษณะของการให้เงินคนกู้ยืมเนี่ยนะครับเราต้องเขียนในเรื่องของสัญญาอะไรให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ที่เอาเงินไปแล้วมันเชิดไปเลยอันนี้ก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะก็ย้ายไปวันที่22ถึง31เวลา 18:11 น.เสวยทลิโทแห่งฤกษ์ขอนะจุดที่ต้องระมัดระวังเลยก็คือจะเป็นในวันที่25ถึง27เข้านวังพิษนะครับแล้วก็จุดให้คุณ30ถึง31นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดาวพระพุธกันต่อนะ ดาวพระพุธนะครับก็ นะอยู่ในราศีพิจิกในวันที่7จนถึงวันที่25นะครับเวลา 3:24 นะครับเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสหชะไปอยู่ในเรือนปุตตะช่วงนี้จะเข้าหาคนง่ายมีมิตรเยอะเข้าสังคมเยอะนะเป็นช่วงที่จะยุ่งพอสมควรนะถ้าเกิดว่าคนไหนที่เป็น ออกแนวงานที่มันเกี่ยวข้องกับผู้คนมากๆช่วงนี้จะยุ่งเลยนะครับด้วยความที่สหชะไปปุตตะเนี่ยมันก็ต้องมีการปฏิสัมพันธ์เข้าคนนู้นหาคนนี้เข้ากลุ่มกลุ่มนู้นกลุ่มนี้มันจะวุ่นวายพอสมควรแต่ถามว่ามันเสียหายไหมมันก็ไม่ได้เสียหายมากนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการประสานงานอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ มีมิตรใหม่มีเพื่อนใหม่มีสังคมใหม่อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเป็นช่วง วัยเด็กๆนะฮะก็จะเป็นลักษณะของความสดใสร่าเริงตามช่วงวัยนะครับ คนก็ไป ดูหนังฟังเพลงไปอะไรประมาณนี้อันนี้แล้วแต่ช่วงวัยนะสำหรับคนที่ สหชะไปปุตตะนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นแบบคนที่อายุเยอะขึ้นมาหน่อยหรืออะไรประมาณนี้มันก็จะเกี่ยวกับการงานมากกว่านะครับมันจะยุ่งๆนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่มีดาวพระพุธนะฮะเป็นการกินีจรนะฮะเขาเรียกว่าวินาศปุตตะก็อย่าประมาทเลิศในการใช้ชีวิตนะครับนะปุตตะเนี่ยเขาเรียกวินาศแปลว่าความเสียหายหรือประมาทปุตตะแปลว่าความคึกคะนองนะครับบางคนเนี่ยวินาศปุตตะก็คือเกิดจากความประมาทนะครับนะหรือไร้เดียงสาหรือไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ก็คือหลักๆก็คือความประมาทนั่นแหละนะก็ถ้าเราไม่ประมาทสักอย่างนะทำอะไรมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบมีข้อบังคับมีข้อกฎหมายคุ้มครอง ก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยปละละเลยโอ้โหตามใจตัวเอง อันนี้จะมีปัญหา นะบางคนถ้าเป็นช่วงวัยที่ยังเป็นเด็กๆอยู่ก็เนี่ยจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับเห็นของเซลล์เห็นอะไรก็อยากจะซื้อเวลาวินาศไปปุตตะเขาเรียกว่าตามใจตัวเองจนเสียหายประมาณนี้ละกันนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะ โอเคนะฮะตอนที่อยู่ในราศีพิจิกนะครับ 7-8 เสวยเพชฌฆาตฤกษ์เลิกตัดสินใจ 9-17 เสวยราชาฤกษ์นะครับแล้วก็ 18-25 เสวยสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชนะครับนะหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยดีแล้ว นะฮะดาวเจ้าเรือนสหชะไปตกอริก็อยากจะปลีกวิเวกและไม่อยากจะอยู่กับใครแล้วก็มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูงกับสังคมคุยกันคนละภาษาและช่วงนี้ก็จะคบหาใครหรืออะไรยังไงเช็คดีๆนะครับบางทีเคยหยอกกันเคยเล่นกันแล้วเขาไม่โกรธช่วงนี้เขาอาจจะโกรธนะเวลาสหชะอริเนี่ยบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาอาจจะมีปัญหาในครอบครัวเขาหรืออะไรประมาณนี้นะครับเราไปหยอกเราไปพูดเล่นเราไปอะไรเงี้ยเขาอาจจะทำให้เขาโกรธได้นะอันนี้ต้องระมัดระวังคือต้องวางตัวให้ดีนะครับนะอยู่กับตัวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรนะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของการวางตัวให้ดีนะครับนะอ่ะนะครับก็อีกภพเรือนนึงนะฮะวินาศนะครับเนี่ยนะเขาเรียกว่าวินาศไปอยู่ในเรือนอริก็ศัตรูอาจจะทำให้เรามีปัญหาแล้วก็ค่อนข้างจะเลื้อรังด้วยความที่ดาวเขาเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะครับดาวพฤหัสกับดาวพุธนะถ้ามีตัวไหนเป็นการกินีจรอันนี้จะยุ่งนิดหนึ่งก็ให้ระมัดระวังตัวย้ายไปนะครับนะวันที่26ถึงสิ้นเดือนเวลา 4:48 นะจุดที่ต้องระมัดระวังก็วันที่28เข้านวังพิษนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณก็วันที่31เข้านวังปุเอกนั่นเองนะครับนะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาว อังคารกันนิดนึงนะฮะ ดาวอังคารเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของการงานโดยตรงเลยเราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะฮะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องนะครับ ผู้ใต้บังคับบัญชาก็ต้องบอกว่านะครับช่วงนี้คุณจะมีปัญหาเรื่องลูกหลานบุตรหลานนะครับนะกรรมะของคุณเนี่ยไปอยู่ในเรือนอริ นะมันจะมีอุปสรรคเกี่ยวเรื่องของการงานที่มีสาเหตุมาจากลูกน้อง ลูกหลาน หรือความประมาทเลินเล่อหรือความย่ามใจ อันนี้ต้องระมัดระวังและปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นปัญหาแบบไม่ได้ตั้งตัวเพราะไปสัมพันธ์กับดาวพุธที่มาจากเจ้าเรือนวินาศและปัญหาส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องขององค์กรเรื่องของบริษัทเรื่องกฎระเบียบเรื่องของตระกูลของเจ้าของบางทีเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยบางที ลูกหลานบุตรหลานเขามีปัญหากันอะไรมันมากระทบกระเทือนมาพานถึงเราหรืออะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังดูให้ดี นะว่าเราเนี่ยจะเป็นไม้ซีกเป็นงัดไม้ซุงหรือเปล่านะเพราะถ้าเกิดว่าคุณเป็นไม้ซีกเนี่ยเหตุผลคุณไม่ต้องพูดเพราะเขาไม่มีความเป็นธรรมให้คุณแน่นอนก็แล้วแต่ละกันนะแล้วอย่าไปมีปัญหากับกิ๊ก <laughs> ของเขาหรืออะไรกันนะบางทีเรา ไปมีปัญหากับกิ๊กเขาอ่ะเขาก็อาจจะคอมเมนต์เราทำให้เรามีปัญหาได้เหมือนกันนะอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะอีภพเรือนมาจากเรือนปุตตะไง ปุตตะอริอย่างเงี้ยแล้วเกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ยมีนะบางทีกรณีไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไรแต่ว่าบังเอิญไป เขาเรียกว่าไปทำให้คนที่มีอำนาจเขาโกรธเคืองอะไรเงี้ยมันก็เลยโดนผลกระทบก็มีเหมือนกันนะแต่อันนี้ก็คือมันเป็นเรื่องจุกจิกไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าหลักๆเลยปุตตะไปอริและเชื่อมโยงการงานเนี่ยลูกน้องทำให้เสียพิฉะนั้นแล้วเวลาสั่งการอะไรยังไงเอามาตรวจเช็คก่อนสักหนึ่งรอบนะแล้วก็คอยเช็คคอยตามผลงานคอยตาม อะไรก็ว่ากันไปนะฮะอย่าปล่อยปละละเลยแบบไม่สนใจเพราะอย่าลืมว่าชาวราศีกรกฎก็เป็นหนึ่งในราศีที่ลำบากพอๆกับชาวราศีพฤษภ นะราศีพฤษภเนี่ยเป็นเรื่องของมรณะก็เกี่ยวเรื่องของสุขภาพเรื่องกังวลแต่ชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นเรื่องของศัตรูเรื่องของอริเรื่องของอุปสรรคในชีวิตเยอะมากก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎก็คือว่าหนักพอสมควรนะฮะนะก็เขาเรียกว่าต้นดีปลายร้ายนะตอนต้นนี่ดีแต่ปลายร้ายเพราะตอนต้นเนี่ยอยู่แค่2เดือนเนี้ยพอตอนปลายเนี่ยไม่ค่อยดีนะแล้วดาวหลายๆดวงชาวราศีกรกฎถามว่าหนักไหมสาหัสไหมสาหัสลองดูดิว่าดาวเข้าอริมาเนี่ยดาวเข้ามรณะมาเนี่ยดาวเข้าวินาศมา หนักนะสำหรับชาวราศีกรกฎผมแนะนำให้สวด มนต์คาถามหาเมตตาใหญ่ๆเยอะๆแล้วก็ท่องคาถาพาหุงมหาการเพื่อให้เรามีอำนาจพอที่จะไม่มีใครมาเบียดเบียนเรานะคาถามหาจักรพรรดิถ้าสวดได้ก็สวดคาถามหาเมตตาใหญ่สวดได้ก็สวด นะเอาเป็นว่าคาถาหรืออะไรยังไงก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะส่วนที่เราช่วยได้คือสติ สติอดทนทนต่อความเจ็บใจทนต่อความเสียใจทนต่อความคับแค้นใจทนทนทนแล้วก็ทนทนทน นะคุณถึงจะรอดพ้นจากเรื่องยุ่งวุ่นๆนะครับต้องบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนสาหัสสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับนะก็พยายามต้องใช้สติมาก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 เวลีมากเวลีมากเวลีมากประมาณนี้เลยนะฮะก็ถือว่า หนักนะฮะในรอบปีผมถือว่าหนักสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับนะอันนี้ก็เป็นกำลังใจช่วยสติเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้แล้วการถือยศถืออย่างถือตัวถือตนถืออัตตาถือนู่นถือนี่ถือนั่น นะเอาเป็นว่าปลีกวิเวกไม่ต้องยุ่งกับใครไม่พูดไม่เสียดาวพุธอยู่เรือนอริพูดมากเสียมากดาวศุกร์นะฮะอยู่เรือนอริตามใจตัวเองมากหรืออยากได้นู่นได้นี่ให้คนมาใส่ใจ take care มีแต่เสียอังคารตกเรือนอรินะครับใจมันจะร้อนทำอะไรมันจะมีปัญหานะลูกหลานก็สร้างปัญหาเพื่อนฝูงก็สร้างปัญหา นะฮะก็ต้องสติอย่างเดียวเนาะผมก็แนะนำงี้ดีกว่านะครับแล้วก็ปัญหาก็แก้ไขปัญหาตามหน้างานไปนะครับนะอย่าใช้อารมณ์นะครับ โอเคดาวอังคารย้ายไปในวันที่6จนถึงสิ้นเดือนเวลา 19:25 น.นะ6ถึง23เสวยทลิโทนะครับก็เป็นฤกษ์ขอนะฮะแล้วก็24ถึง31เสวยมหัทโนแห่งฤกษ์ นะครับก็เป็นฤกษ์เขาเรียกว่าฤกษ์แลกเปลี่ยนฤกษ์เศรษฐีใหญ่จุดที่ต้องระมัดระวังการปะทะหลายๆอย่างนะครับ11ถึง14นะครับใจเย็นๆนะช่วงนี้นะเข้านวังพิษไม่ค่อยดี จุดที่ให้คุณหน่อยก็20ถึง23เข้านวังปุเอกนะครับอ่ะสุดท้ายครับดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงิน นะฮะคือดาวอาทิตย์ โอเค1ถึง15ไม่มีปัญหา นะกระดุมพระไปอยู่ในเรื่องของปุตตะยังหาเงินหาทองยัง เงินยังงอกเงยยังสามารถ make money ยังอะไรได้เงินจากดอกผลประโยชน์ดอกเบี้ยการเก็งกำไรอะไรยังไงนะก็ถามว่าเงินดีไหมก็ต้องดีเพราะว่าดาวการเงินก็มาอยู่ในเรือนของปุตตะดาวศุกร์ก่อนจะย้ายก็มาอยู่ในเรือนของปุตตะเรื่องเงินหาได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่หลังจากนั้นก็จะไม่ค่อยโอเคละนะครับนะอ่ะตอนที่อยู่ในราศีพิจิก1ถึง2ดีเข้านวางปุเอกราชาฤกษ์3ถึง15สมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ใจดีฤกษ์ระบวชฤกษ์มีคุณธรรมนะฮะแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังเรื่องเงิน10ถึง12เข้านวังพิษนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่13ถึงวันที่15เข้านวังปุเอกช่วงนั้นก็โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของราบผลประโยชน์การเก็งกำไรอะไรต่างๆเนาะหลังจากนั้นก็หมดโปรแล้วนะครับการเงินเข้าอริมีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยนะเงินทองก็มีเกณฑ์ให้ต้องเสียหายต้องมีการวางแผนเรื่องของการเงินนะถ้าจะเป็นการแก้เคล็ดก็เอาเงินไปบริจาคส่วนหนึ่งหรือเอาเงินไปใช้หนี้หรือบางคนมีบัตรเครดิตก็ ใช้หนี้ไปก่อนเลยนะฮะ เอาให้เงินมันแบบ หมดไปก่อนมันจะได้ไม่ต้องมีเงินให้มันไปต้องไปเสียเรื่องอื่นนะครับก็ถือว่าจะเป็นการแก้เคล็ดเวลาดาวเจ้าเรือนการเงินตกอริมันต้องมีการแก้เคล็ดเพราะไม่แก้เคล็ด มันมีแบบว่าหมดไปกับสิ่งที่ไร้ประโยชน์นะหมดไปกับหายไปหรือถูกคนเบียดเบียนแต่ถ้าเกิดเราหมดไปกับการใช้หนี้ก็คือจะเป็นการแก้เคล็ดนั่นเองนะครับอ่ะ ดาวอาทิตย์นะฮะที่อยู่ในราศีธนูย้ายไปในวันที่16ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 16:12 น. 16ถึง29เสวยทลิโทแห่งฤกษ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นฤกษ์ขอนะฮะฤกษ์ชูชกฤกษ์ขอ30ถึง31เสวยมหัทโนนะครับก็เป็นฤกษ์นัก เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่ฤกษ์แลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินการทองจะมีปัญหามีคนมาเบียดเบียนเรื่องเงิน19ถึง22นั่นเองระมัดระวังไว้นะเข้านวังพิษจุดที่ให้คุณก็26ถึง28เข้านวังปุเอกนั่นเองนะครับนะอ่ะก็สรุปเลยนะฮะสำหรับชาวราศีกรกฎนะฮะผมบอกได้เลยว่า เป็นหนึ่งในราศีที่ต้องบอกว่าลำบากพอสมควรนะครับพอๆกับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภกับชาวราศีกรกฎถ้าคุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรปีนี้ด้วยแล้วก็ หนักสาหัสพิฉะนั้นแล้วนะครับนะถ้ารู้สึกว่าดวงเราแย่มากๆก็อาจจะต้องนะครับถือศีลนะครับกินเจนะครับสวดมนต์ไหว้พระนะครับแล้วก็พยายามอย่าสร้างศัตรูอะไรที่ทนได้ก็ทนนะครับเพราะว่าถือว่าในรอบปีนี้เป็นเดือนที่คุณแย่ที่สุดนะครับปลายปีนี้เละเละตุ้มเป๊ะคุณดูนะ ดาวมีทั้งหมด10ดวงนะฮะไม่รวมมฤตยูไม่รวมจันทร์ไม่รวมเกตอยู่ในทุกสถานภพอริ แปลว่าอุปสรรคมรณะความโศกเสียใจวินาศแปลว่าความเสียหายเละหมดเลยคุณพระคุ้มครองขอให้มีสติมากๆสติเท่านั้นที่จะช่วยคุณรอดพ้นคำโบราณบอกว่าดาวอะไรเสียในพื้นดวงก็เสียไปขออย่างเดียวพฤหัสอย่าเสีย ที่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นปรัชญาแห่งธรรมเพราะเขาจะมาสื่อให้ว่าดาวเสียก็เสียไปแต่ถ้าปรับใดดาวพฤหัสคือดาวปัญญาเป็นดาวความรู้ ไม่เสียนั่นหมายถึงทำให้คุณรอดพ้นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพิฉะนั้นแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีกรกฎสาหัสสากันนะครับไม่ควรทำอะไรที่มันเสี่ยงกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะสุขภาพความรักนะฮะหรืออุบัติเหตุหรืออะไรคุณต้องระมัดระวังมากๆเตือนด้วยความรักและห่วงใย นะครับก็ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยรวยๆเฮงๆปังๆนะครับนะท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับโปรโมชั่นนะครับนะอยู่ที่ จองคิวนะอันนี้จองคิว3วันถึง7วันอันนี้อยู่ที่500บาท60นาทีแต่ถ้าเกิดคิวด่วนคิวดูเลยก็อยู่ที่ราคาปกติ999บาท60นาทีนะก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ